อยู่กับเกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะ เดี๋ยววันนี้เราไปลองนะครับ นักล่าห้วงมิติ เดี๋ยวเราจะใช้มอนที่หาได้ไม่ยากเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ drop ก่อนนะครับ สิ่งที่ drop เนี่ย rune ก็มีหลายเม็ดนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนจะเลือกอะไรในเมสซิเนาะ เอาเป็น rune speed นะครับ อีกเม็ดหนึ่งที่สวยก็คือ ในส่วนของ rune
หู
stun นะครับผมอันเนี้ยเอาไปลง
งอ
เอาไปใส่ออได้นะ ออไฟออน้ำนะครับ ถ้าไม่ลง crit dam เนาะ ถ้าลง HP ลงแม่น
อ
crit rate ก็สวยนะ อีกเม็ดหนึ่งก็วิวนะครับวิวก็ใส่ตัว damage ได้เฟลลี่คิงไฟนะครับ หรือตัวอะไรก็ได้ที่แบบเราต้องการแบบค่า
ใจเลย
attack นะ
โอ๊ยโอ๊ย
มีทั้ง def ทั้ง HP ทั้งแม่นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดู rune ไอ้นี่ก่อนได้ไหม
อีดังกา
ขอไปดู rune ผมขอไปดู
อี
rune ใน RTA ผมก่อนนะ
ดังกา อีดังกา
ถ้ามันไม่สวยมาก เดี๋ยวผมจะเอาวิวนะครับ เม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้นี่
เล่น
ผมจะมาใส่ให้นะครับ
ตีดังกา
อันนี้สวยไหม
ตีดังกา
อันนี้เป็นฮีโร่เนาะ
อีดังกาอีดังกา
ถ้าไม่สวยจะมาแทนเม็ดนี้นะครับผม
อีดังกา
ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ stun ก็สวยนะ เพื่อนๆว่าไหนสวยกว่ากัน เพื่อนๆว่า stun หรือว่าวิวครับ ผมคงไม่เอาในเมนะอ่ะทีมที่จะใช้นะครับผม ทีมที่จะใช้นะ เดี๋ยวผมใช้เป็นโจ๊กลมนะครับ เป็น damage หมู่นะ เพื่อนๆน่าจะมีกันทุกคนเนาะ stat นะครับมันคูณ10อยู่แล้วก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากนะครับผม กิฟฟอนนะครับ กิฟฟอนลมเอาไป buff เอาไปทำเกาะแตก หรือถ้าใครมีนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่วิวนะ ผมใส่วิวมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะยังไงมันก็น่าจะออกก่อนเฮ้ยอ๋อแต่ตัวนี้ของผมมันช้านะ ผมก็เลยใส่วิวมานะ ก็ ใครมีเสือลมก็เสือลมไปแทนได้นะ ตัวต่อมานะครับผมตัวฮิวนะครับ เอามาฮิวสักตัวหนึ่ง ก็ฮิวตัวอะไรก็ได้ แต่ไล่เลี่ยน่าจะมีกันทุกบ้านนะครับผม แล้วก็แมวนะ แมวลมนะครับ อันนี้ของผม หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำเป็นนะครับแส้ลมหรือว่า damage ลมอย่างเช่น demon ลมแรงๆก็ได้นะครับผม
พ่อมาหาคน
อีกตัวหนึ่ง
ห้ามเข้าบุคคลได้ไหม
ได้ครับลูก อีกตัวหนึ่งก็เป็นลุงเถื่อนนะครับ
พ่อพ่อเบื่อบัวแขก
เอามา buff ดาบเนาะแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปกดลองเล่นกันเลยนะ
เหรอ
เอาเสือลมไปลงอย่างเดียว เสือ อันนี้ไม่ใช้ธาตุล้วนเนาะ ก็อันนี้ผมลองธาตุลมนะ เพราะว่าบอสมันเป็นธาตุน้ำใช่ไหมครับ demon ลมดึงเลือดบอสมาด้วยเหรอ
พ่อหนูไม่มีเล็บ แม่จับเล็บของหนูกัน เต็มเลยหมดเลย โอ้
โอเคแค่นี้ก่อน
พ่อ หนูไม่มีเล็บเขาแกะให้เยอะๆสิ
โอเคนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอเคลียร์น้องบัวนะฮะ
ให้เยอะแต่มีขา โอ้เยอะมากวะ
อ่ะแค่นี้ก่อนลูก
คะ
นะฮะเป็นสตรีมเมอร์เพราะลูกอ่อนก็ลำบากนิดนึงนะเพื่อนๆนะ demon ลมใช่ไหม demon ลมเขาไม่มีกันทุกคนนะดิใช่ไหม
พ่อ ขอช้อนหน่อยช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ที่นี่อยู่ที่น้องลูก
เหมือน
แต่เกาะแตกตัวเดียวก็น้อยไปนิดนึงนะมันวากาบอลลมใช่ไหม วากาบอลลมแทนลุงเถื่อนใช่ไหมฮะ วากาบอลลมแรงไหม มีใครลองบ้างหรือยังน้องเติ้ลไปลองมาเป็นไงบ้างประทับใจไหม แต่แมวมันก็ใช้ยากเหมือนกันเนาะแมวต้องติดบัฟแดงก่อนใช่ไหม
ไม่ไหน
นะครับก็ด่านหนึ่งไม่มีอะไรเนาะด่านสองก็ พยายามเก็บพร้อมกันนะครับ
บอกแกะให้เยอะๆให้บอกแกะให้เยอะๆไง
ผมเคลียร์น้องบูแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ โอ้โห แล้วแม่น้องบูหลับอะไรสักเร็วก็ไม่รู้นะวันนี้นะฮะ
โอ๊ยกระเด็นเลย กระเด็นหนูเลย
โอเคอ่ะ
ดีนะ
มาบัฟดาบก่อนนะครับ อ๋อมาก็แตกยั่วยุใช่ไหมนะครับอ่ะตีไปก่อน เกาะแตกทิ้งไว้เนาะแล้วก็เตะนะครับทำ damage ไปก่อน banding ด้วยนะ อู้จะตายแล้วเพื่อนๆนี่ผมใส่ปีก่อนนะเผื่อโดนตีนะครับ โจ๊กสารน่าจะตายเลยนะคิดว่านะครับ ไอ้ตัวนั้นเราไม่ต้องไปวุ่นกับมันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตีตัวด้านซ้ายนะไปเรื่อยๆนะครับ มันจะตายก่อนไหม ผมละกลัวมันตายจริงๆอ๋อไลลี่มีบัฟดาบอยู่แล้วใช่ไหม โอเคโจ๊กสารนะครับผม ประมาณนี้เนาะตายพอดีนะครับ นี่ผมเอาไฟลิคิงก่อนแล้วกันนะ ลุงเถื่อนนะ skill มันก็แรงอยู่นะ skill 2นะผมลอง skill ให้ดูนะครับ โอ้เป็นแสนนะเพื่อนๆแรงไหมลุงเถื่อนก็แรงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรารีบเก็บหอมแสงนะครับผมเพราะหอมแสงมัน สามารถปาดเราได้นะ ดีมันยังไม่ปาดเพื่อนๆโอ้โหชิบหายแล้วมันจะปาดอย่างเนี้ย ปาดมายุ่งเลยนะ ผมว่าถ้าเกิดเอาธาตุลมมาน่าจะเล่นง่ายนะครับเพราะว่ามันมีตัวทั้ง buff ดาบทั้งตัว heal นะครับผม อันนี้ก็เก็บลูกน้องนะเก็บ มันชื่ออะไรนะ น้องฮาร์กเนาะฮาร์กไฟเนาะ ก็ถือว่าได้เก็บ skill ไปด้วยนะครับ เล่นใหม่2รอบเพราะโดนปาดนี่แหละใช่ไหมปาดแรงไหม โอเคนะครับ มาแล้ว กิฟฟอนไม่ต้องวิวนะ บอกอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาดูก่อนบอสมีอะไรมั่งเพิ่มเกรดใช่ไหมโจมตีศัตรูทุกตัวใช่ไหมครับ มีขโมย buff ไหมสร้างความเสียหายโดยไม่สนใช่ไหมครับ เอฟเฟกต์เสริมพลังเนาะ ดูซับเกรดนะครับผม โอเคงั้นเราตีเลยแล้วกันเนาะ จริงๆหน้าใส่นี่เนาะหน้าใส่ skill 2แล้วเนาะ สาด skill ธรรมดาก่อนนะล้างก่อนนะล้างพิษก่อนนะครับ ผมว่าบอสตีธาตุลมไม่เข้าใช่ไหมมันเป็นน้ำใช่ไหม นะ เกาะแตกไปก่อนครับผม แมวเตะนะครับค่อนข้างแรงนะดูลุงทุกคนโอ้ลุงแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ skill 2ติด EX skill 1ตายเลยนะครับผม อันนี้เราต้องรีบเก็บโจ๊กนะเพราะว่าโจ๊กเราแรงนะครับผม หุยแรงไม่พอฮะยังไม่ได้เก็บ skill เลยทุกคนฮัลโหล ค่อยค่อยเล่นนะค่อยเล่นเก็บ skill ก่อนนะ โอเคฮิวไปก่อนนะเพื่อนฮิวไปก่อนเพื่อน เอาละเดี๋ยวไม่ทันนะดิ เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะเอาใหม่ ไอตอนแรกก็กลัวมันจะตายตอนนี้กลัวจะไม่ทันนะเพื่อนๆ
พ่อหมดแล้วพ่อหมดแล้วครับ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย มันฮิวแล้วด้วย
พ่อครับพ่อครับพ่อหมดแล้ว
เอาแล้วเพื่อนๆซวยแล้ว
พ่อ
งานเข้าแล้วครับ
พ่อ พ่อครับหัวหมดแล้ว พ่อครับ
ครับแล้วครับลูก น่าจะเอามันให้ตายเนาะชิบหายแล้วครับดันตีไม่ตายตัวหนึ่งเราต้องเล่นใหม่อีกรอบมั้งเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนาะ ลองดูก่อนนะเผื่อตายนะครับเผื่อตายอยู่ ตายอยู่นะ เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเพื่อนๆนะครับ อันนี้เก็บใครอะเก็บแมวเนาะ
พ่อ
โอเคครับน้องบูแป๊บหนึ่งนะลูก
ครับว่า
ผ่านไหมโอ้
โอ้
มันแรงเนี่ยยังไม่
ได้แรงเลย
ได้เก็บ skill เลย ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอเพื่อนทำไมนาย เปราะบางขนาดนี้ อ่ะนะครับ skill 2บาเขาให้นะครับ แมวไม่ได้เล่นเลยเพื่อนๆแมวเตะสักทีนึงแล้วกัน ง่ายไหมสวัสดีคุณเคด้วยครับผม นึกว่าจะไม่ผ่านนะ ผ่านเฉยนะครับผม ก็ไปหวาดเสียวนิดนึงนะหวาดเสียวไว้ตรงที่เราตี ไลลี่ไม่ตายนะครับผมแต่เราจะไปเก็บ skill นะถ้าเกิดใครที่แบบไม่ซีเรียสนะก็ตีให้มันตายไปเลยนะครับ ทีนี้เราสวัสดีครับสวัสดีน้อง
พ่อค้าแถมหมดแล้ว
อ่านว่าอะไรเอ่ย
พ่อค้าแถมหมดแล้ว
C H
ถูกครับพ่อแถมหมดแล้ว
A L E R M
แถมหมดแล้ว
นะครับโอเค มาเอา rune ไปไหนดีครับ เมนี้ก็ดีนะวิวก็ใส่โดมินิกได้นะครับสวยกว่าเม็ดแรกที่ผมมีอีกอะเพราะว่าแม่นก็ใช้ speed ก็ใช้ def ก็ใช้ HP ก็ใช้ หรือจะเอา stun นะครับ stun ก็มีแม่นมี crit rate มี crit dam เอาวิวไหม เอาวิวใส่โดมินิกไหมไอ้สุดเนาะเพราะว่าโดมินิกเราใช้บ่อยนะออไฟเราไม่ค่อยได้ใช้ผมเอาวิวแล้วกันนะครับ อ่ะนะกดรับมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปตีบวกกันนะ เข้าห้องบอสได้ก็ผ่านแล้วใช่ไหมสรุปว่าลูกน้องยากกว่าบอสเนาะ เฉลิมนะครับสวัสดีคุณเฉลิมด้วยนะครับผมอันนี้สวยนะเก็บไว้นะครับ อันนี้ไม่เอานะครับขายทิ้งนะอันนี้ ไม่เอานะครับขายทิ้งไม่ค่อยได้ใช้นะครับไปเดี๋ยวไปบวก rune ดูกันดีกว่านะว่า จะลงอะไรบ้างนะครับผม แม่นสีทีเหรอขอดูแม่นสีทีหน่อยได้ไหม แม่ทำไมเรา ใจดีกันอย่างนี้ล่ะนะครับ บวก rune ก่อน เม็ดนี้ผมกะว่าเอาให้ดอมนะเอาให้โดมินิกนะครับผมก็เลยเลือกเม็ดนี้มาผมล็อก rune ไว้ก่อน ลงอะไรผมก็เอาจริงๆนะ แม่นก็สวยนะลงแม่นก็สวยนะครับลง speed ก็ดีลง def ก็ได้ HP ก็ได้เนาะ โอเค HP 16 ถือว่าไม่แย่นะครับยังเสริมได้อีก ลง HP เยอะๆก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียส แม่น18นี่ไงนะ แม่นก็ดีนะแม่นก็ได้ใช้นะครับแต่ไม่อยากได้แล้วเอาแค่นี้พอเดี๋ยวไปเอาหาที่อื่นบ้างนะไปหาค่อยเอาก็ได้นะครับ เอา HP อีกสักทีได้ไหม หยิบโอ้ยชิบหายแล้วแม่ง23โอ้ใครแช่งแม่นผมไหมเนี่ย
นี่
เลือดเร็วเลยใช่ไหม
ว่า ถ้า หมูนะคะมันเหมือนกัน
ครับลูก จากขาวรูนที่สวยใส่โดมินิกนะครับโดมินิกเราต้องแม่นขนาดนี้เลยเหรอ หรือใส่เฟรรี่คิงก็ได้นะใครมีเฟรรี่คิงเล่นสายยิงนะก็ใส่โอ้ยแม่น31ไอ้บ้าเอ้ยที speed ไม่ลงอย่างนี้วะเนี่ย สวยจัดเลยเพื่อนๆนะครับ
อร่อย
ลุงงี้เอา stun ดีกว่านะถ้า stun ลงแม่นขนาดนี้ก็ยังสวยนะ บ้าบอนะฮะแม่น31โอ้แม่น3ทีนะครับอยากจะร้อง แต่เสริมให้พีไปยังก้าวไปเพื่อนไงก็ได้ใช้ไป ก้าวไปก้าวไปโอ้โหต้องไปฟาร์มอีกลำบากไหมเนี่ยฮะ Summoners War ที่รัก เราไหนลำบากเราไหมเนี่ยฮะ แม่นเยอะจริงนะ